หนาวไหม
หนาวมากเลยค่ะ
อุ้ยมีสองตัวเลยนะคะกำลังทำอะไรอยู่ไฟป่าน่าจะเผาต้นไม้นะเห็นปะเหมือนทะลุมิติเลยบรีเราจะไปโลกอนาคตแล้ว
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ Brianna
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง
Brianna's Club ค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราก็จะไปเที่ยวที่อุทยานแห่งหนึ่งนะคะ ที่เขาบอกว่าสวยมากในอเมริกานะคะ นั่นก็คือ
โยเซมิตี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เรายังไปไม่ถึงนะคะ แต่ว่าเราเจอวิวนี่ค่ะ สวยมาก โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยไหม
ไปกันเลยค่ะ
ไปเลย เรามาถึงแล้วค่ะ นี่ค่ะ Yosemite National Park นะคะ นี่นะคะ Daddy ก็ได้ซื้อตั๋วนะคะ เพื่อที่จะเข้าอุทยานแห่งนี้เรียบร้อยแล้วออนไลน์นะคะเราต้องซื้อล่วงหน้าใช่ไหม
ครับ
Daddy
ครับ
พอเราเข้ามานะคะ เขาก็จะให้แผนที่เรามานะคะ คือมันใหญ่มาก จากนี้ไปนะคะ เราต้องขับไปอีก 2 ชั่วโมงค่ะ เขาบอกว่าอุทยานแห่งนี้นะบรีสวยมากเป็นที่ที่สวยมากแห่งหนึ่งในอเมริกาเลยนะ
ใช
เขาบอกว่าภูเขาก็สวยมีทั้งน้ำตกแล้วก็ป่าแถมยังมีต้นไม้ใหญ่ด้วยนะ
่ แล้วก็มีหมีด้วย
ใช่แล้วเขาบอกว่าที่นี่มีหมีดุด้วยนะคะหมีเนี่ยมันจะได้กลิ่นอาหาร
ใช่ อยู่ในรถ แล้ว
ที่อยู่ในรถ
เปิดรถ
ใช่แล้วเขาก็จะแบบดึงอ่ะเปิดประตูเข้ามาเอาอาหารเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอหมีเขาบอกว่าให้ทำยังไงให้แบบ
ดึง ใช่ ต้องอยู่ด้วยกันแล้วก็
อยู่ด้วยกันใช่ใช่อยู่ด้วยกันแล้วก็ทำเสียงขู่ดังๆแล้วมันจะไปพยายามให้มีอาหารน้อยที่สุดในรถนะคะก็ต้องระวังนะ
ใช่ นี่ค่ะดูสิคะ
ระวังหมีนะคะ
ใหญ่มาก
อันนี้แผนที่นะคะใหญ่มากกว้างมากเขาบอกว่าเที่ยว7 วันก็ไม่หมดนะสกายเลอร์
โอ้โห
ว้าวเด็กๆดูค่ะข้างทางสวยมากเลยภูเขาหินสวยมากเลยค่ะวันนี้เรานั่งรถชมวิวกันนะคะสวยๆค่ะ โอ้ ภูเขาก้อนหินยักษ์ เรามาถึงจุดชมวิวที่แรกที่ไหนคะชื่อว่าอะไรคะ
Tenaya Lake ครับ
โอ้เป็นทะเลสาบสวยนะคะ บรีกับสกายเลอร์ก็ลงไป ดูน้ำใสๆนะคะ ใสมากเลยน้ำที่เนี่ย คนเขาก็มาตกปลากันนะ แล้วก็ปิกนิกนะคะ ทานอาหาร น้ำใสมากบรีที่นี่สวยมากๆเลยค่ะ เหมือนในโปสการ์ดเลย แล้วเดี๋ยวเรามาปิกนิกกันตรงนี้นะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
ทานอาหารกันตรงนี้ค่ะไกเลอร์หาปลาอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับ
<laughs> เราก็มาทานอาหารกันที่นี่นะคะ ริมทะเลสาบ สวยงามมากเลยค่ะที่นี่นะคะ นี่ค่ะไม่เพิ่งกินสลัดผักนะคะ
บรีกินอะไร
Lunchables ค่ะ นี่เราใส่
แครกเกอร์
ชีส แล้วก็ใส่แฮม แล้วก็เป็นทำแบบนี้ค่ะ
เขากินกันแบบง่ายๆอย่างนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
บรีนกสวยมากเลย นกสีฟ้า อ้าว
ผู้ชาย
สวยมากเลยค่ะนี่ อันนี้ตัวเมียค่ะ เมื่อกี้ตัวผู้อุ้ยนี่เราไม่ต้องไปส่องนกไกลเลยนะ เห็นกันชัดตรงนี้เลยนะ อุทยานแห่งชาติที่อเมริกานะคะ แคลิฟอร์เนียค่ะ สวยมาก ไปดูเด็กๆกันดีกว่าเขาทำอะไรกันนะคะ ระวังนะคะ น้ำเย็นไหมบรี
เย็นมาก
ว้าว สวยจริงๆค่ะที่นี่ โอ้ เด็กๆไปตรงนู้นแล้ว
อ๋อ
บรีเรียกสิ สวย
อีกแล้วเหรอ
<laughs> นี่นะคะวิว ที่อุทยานแห่งชาติโยเซมิตีแคลิฟอร์เนียนะคะ ตอนนี้เรากำลังบินขึ้นฟ้านะคะ
ฮะ
ไม่ใช่ค่ะ เรากำลังจะไปจุดต่อไปกันนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งใช่ไหม Daddy
ใช่ครับ
ชื่อว่าอะไรคะ
Olmsted Point ครับ
โอ้ตรงนี้นะคะ โหภูเขายิ่งใหญ่อลังการสวยมากเลย หนาวไหม
หนาวมากเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันไหมคะ
ค่ะ
เราอยู่ตรงนี้กันนะคะ
ตรงนี้
แล้วตรงนี้เป็นภูเขาใหญ่ๆ หินก้อนใหญ่ที่เราเห็นอยู่ตรงนู้
โอ
น เห็นไหมพี่ นี่เขาให้ดูโหมันกว้างมาก
แล้วอันนี้ นี่นะคะภูเขานี้เนี่ยใหญ่มาก แล้วก็สวยด้วยค่ะโอ
จริงๆเขามีน้ำตกตรงนั้นด้วยใช่ป่ะ
้ ใช่ค่ะ ตรงนู้นค่ะ ตอนนี้มันแห้งค่ะ แต่ว่าเวลามีน้ำแข็งใช่ไหมคะ แล้วน้ำแข็งมันละลาย มันก็จะมี
ไหลลงมา
น้ำเยอะมาก
ตรงนั้นนะคะคือ Half Dome ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปน้ำตกโยเซมิตี้นะคะ แต่ว่าดูสิคะ นู่นค่ะมีกวาง2ตัวค่ะ
เราเห็นกวางด้วยนะคะ 2 ตัวเลย เดินอยู่ข้างทางแต่ว่าเราเสียงดังไม่ได้ เดี๋ยวมันจะวิ่ง หนี
ใช่ โอ้โห
อุ้ยใกล้มากเลยอะสกายเลอร์ดูดิ ที่นี่นะคะ เราเห็นทั้งนกแล้วก็กวางตัวเป็นๆเลยใกล้ๆเลยนะคะ ดูดิ ดูเขามันดิ
โอ้โห
ว้าว อุ้ยมี2ตัวเลยนะคะ ตัวนู้นกำลังทำอะไรอยู่ ตัวนู้นอยู่ค่ะ ชอบเขามากเลยเขาสวยมากเลยอ่ะ
อันนี้นะคะเป็นตัว baby
ตัว baby เหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตรงเขานะคะมันยังมี
เด็กเหรอ เขา อ๋อยังไม่แตก
ที่มันเป็นขนๆอยู่อะค่ะ
อ๋อ ถ้ามีขนคือเป็น baby อยู่
แต่ว่าตรงนู้นไม่มีเลยใช่
ตัวนู้นแก่แล้วใช่ไหม อุ้ยไม่น่าเชื่อเลยเราจะเห็นกวางตัวเป็นๆ
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วค่ะที่น้ำตกโยเซมิตี้ค่ะ
แต่
แต่ว่า
ไม่มีน้ำ แห้งหมดเลยค่ะ
นี่สกายเลอร์กำลัง <laughs> ปีนลงนะคะ
แห้ง นู่นค่ะดูค่ะกระรอกกำลังกินน้ำนะคะสงสัยจะหิวน้ำเพราะว่าไม่มีน้ำตกไง
น้ำตก
น้ำไม่มี <laughs> มันก็เลยหิวน้ำนะคะ โอ้บรีนะคะ ไปตรงนู้นเลยค่ะ เดินไปไกลมากเลย นี่ถ้าน้ำตกไหลลงมาจริงๆเราไปอยู่ตรงนั้นไม่ได้นะคะ โอ้ยน้ำแห้งมากเลยค่ะ ตอนที่มานี่ไม่มีน้ำเลย อ้าวเด็กๆทำอะไรกันอยู่ เราจะไปที่อื่นต่อแล้ว กลับมาแล้วบรีไปแล้วสกายเลอร์ไป มาแล้วโอ้ดูเด็กๆ ตัวนิดเดียวนะคะ เทียบกับน้ำตกนี้ ดูดิ <laughs> สูงมาก
มาถึง Valley View แล้ว
พี่ปีไปทำอะไรอยู่บนหิน เป็นลิงแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดชมวิวอีกที่หนึ่งแล้วค่ะ ชื่อว่าอะไรคะ
Tunnel View ค่ะ
ใช่แล้วเพราะด้านหลังตรงนู้นนี่อุโมงค์
ว้าว
แล้วก็ตรงนู้นค่ะวิวสวยมาก สวยมากๆเลยตรงนี้นะคะ โอ้ตอนนี้เดนนี่อยู่ในอุโมงค์
อุโมงค์ยาวมาก
อุโมงค์ยาวมากเลย หันมาฝั่งนี้นะคะ ก็เป็นวิวจากในอุโมงค์ค่ะ สวยมากเลย อุโมงค์ยาวมากเลยนะคะ เป็นกิโลเลยนะคะ เฮ้ยใกล้ถึงปากทางแล้วพวกเรา
เราจะรอดแล้ว
เราจะรอดแล้ว อุ้ยอุโมงค์นี้ยาวมาก
เหมือนใกล้นะคะ แต่ไม่ใกล้เลย
โอ้ แม่รู้แล้ว เขาขุดอุโมงค์อ่ะ ผ่านภูเขาใช่ไหมแดดดี้
ใช่ใช่ค่ะ
ผ่านภูเขาโอ้ my god แสดงว่าภูเขาลูกนี้ ใหญ่มาก นี่ดูดิเป็นกิโลเลย
โอ
เหมื้อนทะลุมิติเลยบีเราจะไปโลกอนาคตแล้ว
โอ้
เรากำลังจะไปโลกอนาคตหรือเปล่า ไม่ใช่ โอ้ตรงนี้ค่ะเด็กๆเห็นไหมคะ ไฟป่าน่าจะเผาต้นไม้นะเห็นปะ My God Daddy น่ากลัวมากเลยฝั่งนี้เป็นเหว ลึกลงไปเลยนะคะ โอ้ยดู และที่สุดท้ายนะคะที่เราจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินสวยๆ นั่นก็คือที่ Glacier Point ค่ะ แต่ตอนนี้เรารอสกายเลอร์เข้าห้องน้ำอยู่ค่ะ โอ้ยอีกครึ่งชั่วโมงพระอาทิตย์จะตกดิน แล้วก็อีกตั้ง 16 กิโลกว่าเราจะไปถึงสกายเลอร์ยังไม่ออกมาเลยสกายเลอร์แม่ไปก่อนนะ เดี๋ยวมารับนะ โอเค เก็บไว้ครึ่งนึงได้ไหม พระอาทิตย์จะตกดินแล้วสกายเลอร์หมี หมีมาแล้วสกายเลอร์หมี
รู้แล้ว
โอ้ยออกมาแล้ว
และตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วค่ะที่ Glacier Point
ว้าวข้างหลังบรี สูงมากๆเลย ดูดิ โอ้ ว้าวสวยมากเลยค่ะ
สูงมากเลยค่ะ
สวยมากเลยบรี โอ้โห พระอาทิตย์ตกดินที่นี่สวยมากๆเลยค่ะบรี
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง อุทยานแห่งชาติที่นี่
สวยมากเลยค่ะ
บรีชอบอะไรมากที่สุดคะ
หนูคิดว่าหนูน่าจะชอบแม่น้ำ
อ๋อ ทะเลสาบใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
แล้ว daddy ล่ะคะ
ผมชอบที่นี่ครับ
ที่นี่ใช่ไหมเออแม่เพิ่งชอบหมดเลยค่ะ
ใช่
ที่นี่สวยทั้งต้นไม้ภูเขา
ทุกอย่าง
ทะเลสาบทุกอย่างเลยนะคะ แล้วสกายเลอร์ล่ะ สกายเลอร์ไปนู่นแล้วค่ะ
กลัว
ไม่รอเราเลยอ่ะ <laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่อง
Brianna's Club ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Brianna.